สวัสดีครับท่านผู้ชมทั้งหลาย พบกับผมนายซื่อบื้อคุงนะครับ แล้วนี่คือเกม Dark Souls 2 ครับ เอาละครับเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า จากครั้งที่แล้วนะครับ ที่เราจัดการเส้นทางทั้งหมดที่เกี่ยวกับ Forest of Fallen Giant เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ให้เรากลับมาที่เมืองมาจูล่านะครับ แล้วก็ไปอีกเส้นทางหนึ่งโอ้ช้าจังชุดที่ผมกำลังใส่อยู่นี่นะครับ เป็นชุดของแดงดิกครบเซตนะครับ มีทั้งโล่ มีทั้งดาบ แต่จะเห็นได้ว่าผม <laughs> ใส่อะไรไม่ได้สักอย่างเลยครับ เพราะว่า status ผมยังไม่ถึงนะครับ แล้วก็ชุดที่เราใส่อยู่เนี่ย หนักมาก ทำให้ผมยิงไม่ได้เลย เดี๋ยวก่อนที่จะถึง monster ตัวแรกนะครับ ผมขออนุญาตเปลี่ยนชุดนิดนึงแล้วกัน จะได้ทำการต่อสู้ได้ง่ายกว่านี้นะครับ เดี๋ยวเราไปให้ถึงอาณาเขตของ Head Tower ก่อนแล้วกันโอเคครับ ก็จะมีประตู มันจะมีสลักอยู่ตรงนี้ครับผมปึ๊บโอเค แล้วก็ช้ายังเห็นได้ชัดเลยครับ เพราะตัวผมหนักด้วยแหละ เนี่ยครับ เราจะมาถึงเขตของ Head Tower แล้ว เดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยนชุดแป๊บนึงนะครับ โอเคครับ ผมเปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว สรุปผมใส่ได้แค่ชุดเด้งอีกตัวเดียวเอง ที่เหลือน้ำหนักมันเกิน เดี๋ยวผมต้องไปอัพค่าน้ำหนักละ โอเคครับ เรามาลุยกันเลยดีกว่าปึ๊บปึ๊บสวัสดี เดี๋ยวให้มาใหม่นะโอเค กลับไปนะปุ๊บอู้อู้ เบาอ่ะ หรือเปล่า โอเค เจ้าตัวนี้จัดการไม่ยากครับที่จัดการยากจริงๆจะเป็นตัวนู้น ตัวที่ถือกระบองนู่นนะครับ มันเป็นตัวเดียวครับที่ว่าพอตายแล้วจะไม่เกิดเพราะว่ามันเก็บไอเทมสำคัญอยู่อย่างหนึ่งครับเดี๋ยวฆ่าก่อนเนาะ ฆ่าก่อนแล้วไปถาม และสู้ค่อนข้างจะยากด้วยครับ นั่น โดนได้ยังไง เนี่ยครับ มันเป็น ไอเทมเพิ่ม ทำให้ น้ำยาเพิ่มพลังของเราครับเพิ่มแรงขึ้น ในเกมครับมีจำกัดอยู่แค่5ชิ้น มัน เขาว่ากันว่ามันเป็น ขี้เถ้าของ Bonfire Keeper ของรุ่นก่อนๆนะครับ โอเคเรามาคุยกันต่อดีกว่า สวัสดี โอ้โย โอ้ย185เหรอรู้สึกไมมันเบาๆแท้ เนี่ยครับเวลาเราฆ่าเสร็จแล้วแอดแทนตรงเนี้ย จะขึ้นมาเมื่อเราโยกนะครับ จะทำให้ลาน ที่เราต้องต่อสู้กับบอสตัวต่อไปตรงเนี้ย เพิ่มอาณาเขตเพิ่มขึ้น แต่ เราอย่าไปโยกเลยดีกว่าครับเพราะมันจะทำให้เราสามารถฆ่ากับบอสตัวเนี้ย เร็วขึ้นทันตาเห็นเลยครับเดี๋ยวจะเป็นวิธีไหนเดี๋ยวผมจะทำให้ดูแล้วกัน เดี๋ยวขอไปเคลียร์เส้นทางก่อนนะครับ โอเค ส่วนตรงนี้นะครับจะมี monster รออยู่ด้วยกัน3ตัวนะครับ เราให้จัดการตัวแรกก่อนวิธีจัดการตัวแรกง่ายๆเลยครับแค่ อยู่ข้างๆมันครับ ใกล้ๆกับมันเลย แล้วก็หมุนรอบตัวมัน มันจะตีไม่โดนเราหรอกครับ เนี่ยครับพอตาเสร็จแล้วให้เรารีบฉีกไปหาตัวใดตัวหนึ่ง แล้วอีกตัวหนึ่งมันก็จะไม่ตามเรามาครับผม อึ๊บยังจะโดนอีกนะ อึ๊บ เจ้าตัวพวกนี้มันค่อนข้างช้าครับก็เลย จับจังหวะมันดีๆจะไม่ค่อยโดนมันตีหรอกครับ โอเค แล้วก็ ผมจะมา จัดการฝั่งนี้ก่อนนะครับ เพื่อจะไปเอาไอเทมชิ้นหนึ่ง เดี๋ยวค่อยก่อนก็ได้เนาะ หรือว่า ไปจัดการบอสก่อนดี มาเอาไอเทมก่อนดีกว่าเนาะ โอเค ไอเทมสำคัญกับบอส <laughs> โอ้ แรงไม่ได้ใจเลยอะ อาจเป็นเพราะ status ผม ค่อนข้างที่จะเป็น กลางๆละมั้งครับยังไม่นำในทางใดทางหนึ่งมันก็เลย ยังตีเบาๆอยู่ละมั้งเนาะ อย่างเงี้ยครับสำหรับสายสเปซสปะ <laughs> สำหรับใครที่เล่นตามกันมานะครับ พยายาม เลือกตั้งแต่แรกๆเลยนะครับว่าเราจะเล่นสายไหนเป็นสายที่เราชอบแล้วก็อัพในสายนั้น มันจะทำให้เราเก่งขึ้น ทันตาเห็นครับอึ๊บ อึ๊บท่านี้ต้องกระโดดหลบนิดนึงโอ๊ยยังจะโดนอีกนะ โอ้โห เริ่มเลือดกันนะ อึ๊บ นอนเวียงไป โอเคอึ๊บอึ๊บ เว้ย โอเค จะครั้ง จะคุยก่อนก็ไม่ได้เลยนะ โอเค แล้วก็ จะมีไอเทมตรงนี้ชิ้นหนึ่งครับ เป็นไอเทมเพื่อพลังโอ้จะตก ปึ๊บ แล้วก็ ตัวนี้ครับ ตัวพวกนี้ค่อนข้างจะไม่ค่อยเป็นอันตรายยังพูดไม่จบ ถ้าเรารู้ โอ้ ขอให้พูดจบก่อนได้ไหมเนี่ย เออ เอ้ย เอ้ย ใจเย็นได้ไหม โอ้ โอเค โอ้ย เนี่ยครับเมื่อเราฆ่าตัวนี้เสร็จมันจะ มีแท่นให้เรากด ได้ตรงนี้ เมื่อเรากดนะครับจะทำให้ ทางเปิดออก นำไปสู่เส้นทางเจอบอสอีกตัวหนึ่งครับ แล้วก็ตรงนี้ จะมีไอเทมครับ เป็นไอเทมที่ทำให้ เลือดเราอะครับ ลดน้อย ลงไม่ต่ำกว่า 50% อย่างตอนเนี้ยผมอะตายบ่อยๆใช่ไหมครับ จนเหลือลดจน max HP ผมอะเหลือแค่ 50% จากหลอดเลือดทั้งหมดใช่ไหมครับแต่ถ้าเมื่อผมใส่แหวนตรงเนี้ย อึ๊บ เห็นไหมครับ หลอดแม็กเลือดของผมจะเพิ่มขึ้นมา ไม่ต่ำกว่า 50% ถ้าผมจะไม่ผิดมันจะทำให้ แม็ก HP ของเราเวลาตายบ่อยๆเนี่ย ลดลงไม่ต่ำกว่า 75% มั้งถ้าผมจะไม่ผิด โอเคครับ ทางนี้จะเป็นบอส ไปเจอบอสตัวหนึ่งแต่เราจะไม่คุยนะครับเราไปจัดการไอ้ตัวนี้ก่อน หรือว่าผมจะแบ่งเป็น2 part ดีครับเป็น part ละบอสเพราะว่ามันเป็นคนละเขตกันอะ เนาะว่าไหมว่าไหมแบ่งเป็น2 part เลยก็ได้เนาะ เพราะยังไงก็เป็นคนละเขตและเป็นเขตใกล้กัน เนาะเดี๋ยว part นี้ผมขอทำเป็นเกี่ยวกับ บอสของ Head ฝั่งของ Head Tower ก่อนแล้วกันครับเดี๋ยว part ต่อไปจะเป็นของฝั่งของ Sentinel of Blue มั้งถ้าผม แปลไม่ผิดนะถ้าผมจำไม่ผิดเอ้ยเอ้ยเอ้ย ว้าว โอเค ครับผม จากเส้นทางที่เราเคลียร์มาเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เราจะพบได้ว่าเมื่อเราฆ่า monster 2ที่นะครับ จะทำให้เกิด ที่สับสลักอยู่2ที่คือ ไม่ใช่2ที่สี่3ที่คือ1อ้าวกดผิดปุ่ม ไม่ใช่กดผิดปุ่ม เอ้ย ไม่ใช่จะหิว คือตรงนี้ ครับผม จะทำให้พื้นที่ในการสู้กับบอสของ Dragon Rider ตรงนี้เพิ่มขึ้นแล้วก็ ตรงนี้ เห็นไหมครับ ตรงนี้ ก็จะทำให้ พื้นที่ของ Dragon Rider เพิ่มขึ้นเป็น2ชั้น จะทำให้มีพื้นที่ในการต่อสู้กับบอส Dragon Rider เพิ่มขึ้น แต่สำหรับผมนะครับ ทริคง่ายๆสำหรับการฆ่าบอสไรเดอร์นะครับ อย่าไปสับคันโยกทั้งสองนะครับ ให้ทำให้พื้นที่น้อยลงเท่านั้นแหละครับ แล้วก็เวลาไปสู้กับบอสเราไม่ต้องสู้เลย ให้เรา ทำการนับก้าวของบอสนะครับ อย่างเช่น เนี่ยเมื่อผมเข้าไปสมมติเราผมเข้าไปใช่ไหมครับ ปุ๊บผมเข้าไปใน ประตูหมอกเนี่ยเข้าไปปุ๊บแล้วเราไม่ต้องเดินนะครับ ให้นับก้าวของบอส9 7 9 เมื่อบอส9 9ครั้งที่7เมื่อไหร่ให้เราวิ่งฉีกออกไปทางขวาหลบการโจมตีของบอสครั้งหนึ่งนะครับ แล้วบอสจะโจมตีว่าว ตัวเราไปแล้วก็จะตก นะครับ จำไว้ว่าข้อควรสำคัญคืออย่าไปสับ สวิตช์ ที่ทำให้พื้นที่ในการต่อสู้กับบอสเพิ่มขึ้น แล้วก็ นับ9บอสในก้าวที่7และค่อยฉีกออกทางขวา แล้วหลบการโจมตีไปให้พ้นแค่นั้นนะครับ มาครับ เมื่อเราพูดทางทฤษฎีเสร็จแล้วเรามา ลุยกันเลยดีกว่า1 2 3 4 5 6 7เนี่ยแล้วก็ฉีกออกขวา เนี่ยครับง่ายๆเป็นการต่อสู้บอสกับบอสที่ง่ายมากถ้าเกิด เรารู้ทริคในการฆ่ามันนะครับ โอเคแล้วก็ขึ้นไปข้างบน ก็จะเจอบอนไฟแล้วก็แม่นางหนึ่งคน เราคุยกับเขาก่อนแล้วกันครับ
Are you from these parts? My name is Lycia. I have come to spread the art of miracles, a practice. I can see that you are well suited to comprehend their wondrous, but the cost of it. That
ครับผมแม่นางคนนี้ชื่อลีเซียนะครับ ผมไม่รู้เรื่องราวเกี่ยวกับ แม่นางคนนี้สักเท่าไหร่แต่ถ้าผมจำไม่ผิดแม่นางคนเนี้ย จะมาอินเวดเราเมื่อตอนหลังๆมั้ง ถ้าใคร ไม่อยากทำเนื้อเรื่องนะครับ เราสามารถฆ่าแม่นางคนนี้ตั้งแต่ตอนนี้ได้เลย แล้วก็จะได้ไอเทมเป็นคาถา กับหมวกของเขามั้งครับ ถ้าผมจำไม่ผิด แต่ผมจะเก็บไว้ทำเนื้อเรื่องนิดนึงนะครับ แล้วก็แม่นางคนเนี้ย โอ้ย โหดมหาโหดเลยครับ โอเค เรามาดูของที่เขาขายกันหน่อย มีแหวนเพิ่มเฟสสำหรับคนเล่นสายเฟสสายค่าศรัทธานะครับ แหวนวงนี้จะเพิ่ม ให้คุณได้ตั้ง 5หน่วยเนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิดนะ แล้วก็จะมีพวก เวท สายมิราเคิล ที่จำเป็นจริงๆก็จะมีแค่อันเนี้ยครับ ซื้อไว้ติดตัวไว้ก็ดีเนาะ เป็นท่าโจมตี Lightning Spear ครับ ท่ายอดฮิตนี่เอง แล้วก็ส่วนอื่นๆก็ไม่มีแล้วเนาะ โอเค ผมซื้อแค่นี้แหละ
I'd heard awful rumors about this place, and I'm afraid they were all true. The king, gone. The earth, ravaged. The burden on the people weighs heavy. I fear that by now they may have scarce room in their hearts for miracles. Why did I come here? Well, do I need any other reason than to spread the gospel of miracles? My preceptor always said this art should be shared with the world, and such is my only wish. Sometimes I fight the urge to pack up and go back home. It is, well, I must do this, and being out here all alone only makes this a more fitting test of my fortitude. I expected this cathedral to be bustling, but there's hardly a soul to be found here. Without any goings-on, I'll have to move soon, to a place I could gull the... Sorry, help the gullible by teaching the good word. <laughs> I expected this without any... to a place... Sorry.
โอเคครับ
May the power of miracles be with you.
Offer your soul.
เมื่อคุยกับแม่นางลีเซียเสร็จแล้วนะครับ เมื่อเราทำการจุดบอนไฟเนี่ยแม่นางเขาจะย้ายไปอยู่ที่เมืองมาจูล่าครับ ตรงทางที่จะไปก่อนถึงเฮดทาวเวอร์เนี่ยครับ แม่นางคนนี้จะทำ หน้าที่ คอยเปลี่ยน ทางจากเฮดทาวเวอร์ไปยัง map ต่อไปครับ แต่เรายังไม่ถึงตอนนั้นหรอกเราเมื่อถึงตอนนั้นเราค่อยพูดถึงเขาอีกทีนะครับ เรา ทิ้งไปก่อน โอเคครับ และแม่นางก็จะหายไป เอาเป็นว่าผมแบ่งเป็น2 part เลยก็แล้วกันครับ จะได้ ทำให้คลิปสั้นลงด้วย แล้วก็จะทำให้แยกเป็นแต่ละแผนที่ไปด้วยเลยก็ได้ จะได้ ง่ายต่อการดูและรับชมนะครับ ฉะนั้นเดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอ จบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันครับ คลิปหน้าเจอกันตอน ไปล้มบอสอีกตัวหนึ่งครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ